รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะกลับมาพบกับรายการ Sunday Live ทุกคืนวันอาทิตย์ก่อนข่าวเที่ยงคืนทางททบ 5 แห่งนี้นะคะ วันนี้ช่วง Sunday Focus เราจะพาท่านผู้ชมไปรู้จักกับโรงเรียนนายเรืออากาศเนื่องในโอกาสสถาปนาครบรอบ 60 ปีในการก่อตั้งค่ะ ในช่วง Sunday Variety ในสัปดาห์ที่ผ่านมาเป็นวันสิ่งแวดล้อมโลก ที่ดารายงานประจำปี 2556 ของเรา ได้เดินทางไปร่วมกิจกรรมกับชาวบ้านในการปลูกกาแฟ ในป่าเฉลิมพระเกียรติที่จังหวัดอุตรดิตถ์ค่ะ รายละเอียดจะเป็นอย่างไรนั้นไปรับชมพร้อมๆกันเลยค่ะ
จะไปที่ไหนขสมก.พาไปค่ะ
จะไปที่ไหนก็ส่งได้ถึงพร้อมพาไปสู่จุดหมายที่ต้องการบริการประทับใจ ปลอดภัยตลอดเส้นทาง
ขสมก.มุ่งมั่นพัฒนาอย่างไม่หยุดยั้งเพื่อบริการประชาชน
ปลอดภัยตลอดเส้นทางขสมก.
ยังไม่กลับเลยจ้าน้ำ เดี๋ยวนี้น้ำหยิ่งเหรอไหม
ใช่สาย เพื่อนมาทักแล้วยังไม่สนใจ
นิตยสารนี่มีดีอะไร
น้ำถึงไม่สนใจสายกับไหม
สายไหม
น้องน้ำกลับบ้านกันไหมครับ
กลับบ้านกันหรือยังจ้าสาวๆ
อ่านซะแล้วจะเข้าใจ
งามล้ำ
นิตยสารธิดาแรงงาน นิตยสารผู้หญิง
ที่ผู้ชายควรอ่าน
วางแผงแล้ววันนี้ทั่วประเทศ
ช่วง Sunday Focus สนับสนุนโดย นิตยสารธิดาแรงงาน นิตยสารเพื่อสังคมคนทำงาน GGI Think Safety Think GGI โรงเรียนนายเรืออากาศเริ่มดำเนินการก่อตั้งขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช 2494 และเมื่อปีพุทธศักราช 2495 ได้ทำการคัดเลือกนักเรียนนายเรืออากาศรุ่นแรก และได้มีพิธีเปิดโรงเรียนขึ้นครั้งแรก เมื่อวันที่ 7 พฤษภาคม 2496 และเพื่อเป็นเกียรติกับสถาบันอันทรงคุณค่าแห่งนี้ ทางโรงเรียนนายเรืออากาศจึงได้ถือเอาวันที่ 7 พฤษภาคมของทุกปี เป็นวันคล้ายวันสถาปนาโรงเรียนนายเรืออากาศ ปัจจุบันสถาบันแห่งนี้ได้ผลิตบรรดาศิษย์เก่าตั้งแต่รุ่นที่ 1 ถึงรุ่นปัจจุบันเป็นจำนวน 57 รุ่น กว่า 6,000 คน ออกไปรับใช้ประเทศชาติทั้งภายในและภายนอกกองทัพอากาศ และสิ่งที่เป็นความภาคภูมิใจยิ่งแห่งวาระการเฉลิมฉลองครบรอบ 60 ปี พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานนามโรงเรียนในเรืออากาศใหม่ว่า โรงเรียนในเรืออากาศนวมินทกษัตริยาธิราช และเมื่อวันที่ 7 พฤษภาคม 2556 ที่ผ่านมา ซึ่งเป็นวันคล้ายวันสถาปนาครบรอบ 60 ปี โรงเรียนในเรืออากาศได้จัดกิจกรรมมากมายเพื่อสังคม โดยมีพลอากาศโทวัฒนมณีใน ผู้บัญชาการโรงเรียนในเรืออากาศคนที่ 34 เป็นผู้ริเริ่มในการจัดกิจกรรมต่างๆ ค่ะ
ปี 2556 นั้นเป็นวันครบรอบของ 60 ปีโรงเรียนในเรืออากาศ ซึ่งตรงกับวันที่ 7 พฤษภาคม 2556 60 ปีนั้นทางโรงเรียนเรืออากาศเราได้จัดกิจกรรม เพื่อที่จะเฉลิมฉลองในวาระ 60 ปีนี้อย่างใหญ่โตแล้วก็หลายกิจกรรมด้วยกัน กิจกรรมเราได้ทำผ่านมาแล้วนะครับ เราก็เริ่มตั้งแต่โลโก้นะฮะทำโลโก้ของโรงเรียนเรืออากาศ เราก็มีการแข่งขัน UAV คืออากาศยานที่ไม่มีนักบินขับให้นักเรียนเรืออากาศทั้ง 4 ชั้นเนี่ยนะครับ 300 กว่าคนเนี่ยได้มีการแข่งขันกัน อันนี้เป็นกิจกรรมที่สำคัญ กิจกรรมต่อไปก็คือการจัดแข่ง มวยชิงแชมป์โลกนั้น เราก็ได้ดำเนินการไปเรียบร้อยแล้วเมื่อเดือนมีนาที่ผ่านมา กิจกรรมต่อไปก็คือการสัมมนาวิชาการ เราเชิญผู้ช่วยทูตฐานอากาศของต่างประเทศเนี่ยเข้ามาร่วมแลกเปลี่ยนความคิดเห็นมาร่วมเสวนากันด้วยนะครับ นอกจากผู้ช่วยทูตแล้วก็จะมีนักเรียนต่างประเทศ เราก็เชิญมาร่วมเวทีนี้ด้วย โรงเรียนเรืออากาศปีนี้เราได้รับเกียรติเป็นเจ้าภาพครับ เจ้าภาพกีฬาเหล่าที่เราพูดกันนะฮะกีฬาทหารตำรวจนะฮะจะจัดในวันที่ 5 ถึงวันที่ 12 กรกฎาคม ที่จะถึงนี้นะครับในเดือนหน้านี้นะครับ เราตั้งมอตโต้ของโรงเรียนเรืออากาศไว้ว่า The Air Powers Begin Here นะนภานุภาพของกองทัพอากาศเริ่มต้นจากที่นี่ ครับขอบคุณมากครับ
ยังไม่กลับเลยจ้าน้ำ เดี๋ยวนี้น้ำหญิงเหรอไหม
ใช่สาย เพื่อนมาทักแล้วยังไม่สนใจ
นิตยสารนี่มีดีอะไร
น้ำถึงไม่สนใจสายกับไหม
น้องน้ำกลับบ้านกันไหมครับ
กลับบ้านกันหรือยังจ้าสาวๆ
อ่านซะแล้วจะเข้าใจ
งามล้ำ
นิตยสารธิดารายงาน นิตยสารผู้หญิง
ที่ผู้ชายควรอ่าน
วางแผงแล้ววันนี้ทั่วประเทศ
ช่วง Sunday Variety สนับสนุนโดย นิตยสารธิดาแรงงาน นิตยสารเพื่อสังคมคนทำงาน GGI Think Safety Think GGI
วันนี้นะคะเดียก็มาอยู่ที่บ้านน้ำตาอำเภอท่าปลาจังหวัดอุตรดิตถ์นะคะ และวันนี้เดียไม่ได้มาคนเดียวค่ะ เดียมากับพี่กุ๊กกิ๊กธิดาแรงงานประจำปี 2556 ค่ะ สวัสดีค่ะพี่กุ๊กกิ๊ก
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชม
วันนี้เรามาทำอะไรกันที่นี่คะ
วันนี้นะคะเรามาปฏิบัติภารกิจค่ะการปลูกป่าค่ะ
ค่ะ
เป็นพันธุ์กาแฟอาราบิก้านะคะ ที่จังหวัดอุตรดิตถ์แห่งนี้ค่ะ
ค่ะ งั้นวันนี้เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าจะมีอะไรบ้างติดตามชมกันเลยค่ะ ค่ะและตอนนี้นะคะเราก็ได้มาอยู่กับหม่อมหลวงสราลีกิติยากรนะคะ แล้วก็แม่ชีฐานิดาค่ะ
ค่ะก็รู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งนะคะที่ได้มาเป็นประธานในงานการปลูกป่าในป่าเฉลิมพระเกียรตินะคะของที่บ้านน้ำตะอำเภอท่าปลาค่ะ แล้วก็รู้สึกเห็นความร่วมแรงร่วมใจนะคะความสามัคคีของชาวบ้านนะคะที่เปลี่ยนวิถีชีวิตของตัวเองนะคะในเรื่องของทำข้าวโพดนะคะซึ่งการปลูกข้าวโพดเนี่ยมันจะต้องถางผืนป่านะคะเพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยชาวบ้านที่นี่เนี่ยได้ประสบอุทกภัยนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ดินโคลนถล่มเพราะว่าเขาเป็นพื้นที่ป่าต้นน้ำนะคะ
ค่ะ
ทาง แม่ชีนะคะร่วมกับทางผู้ใหญ่ฝ่ายบ้านเมืองนะคะพยายามที่จะมาส่งเสริมให้ ชาวบ้านเนี่ยมาเปลี่ยนแนวความคิดในการดูแลผืนป่านะคะด้วยการปลูกกาแฟขึ้น
ขอบพระคุณมากนะคะขอบพระคุณค่ะแม่ชีขอบคุณค่ะ
ค่ะ
คุณผู้ชมคะตอนนี้กุ๊กกิ๊กได้อยู่กับแม่ชีฐานิดานะคะ ซึ่งเป็นเจ้าของโครงการปลูกป่ากาแฟเฉลิมพระเกียรติในวันนี้ค่ะกราบนมัสการแม่ชีนะคะ ก่อนอื่นนะคะ ต้องขออนุญาตถามความรู้สึกในการริเริ่มโครงการนี้ขึ้นมาก่อนค่ะ
ค่ะ โครงการปลูกกาแฟในป่าเฉลิมพระเกียรติของชุมชนบ้านน้ำตะในครั้งนี้นะคะ จุดประสงค์หลักๆ ก็คือเราต้องการจะฟื้นฟูทรัพยากรป่าไม้นะคะ แล้วก็ดูแลรักษาป่าไม้ในพื้นที่บ้านเราค่ะ ก็อยากจะขอเจริญพรนะคะ ท่านผู้ชมทุกๆท่านที่อยู่ทางบ้าน การดูแลรักษาป่าไม้นี้ไม่ใช่เป็นหน้าที่ของชุมชนใดชุมชนหนึ่งนะคะ จึงอยากให้ ศรัทธาญาติโยมทั้งหลายนั้นช่วยกันดูแลและก็อนุรักษ์ป่าไม้ แล้วก็ช่วยกันเพิ่มผืนป่าให้มากยิ่งยิ่งขึ้นนะคะ ในบ้านของท่านในชุมชนของท่านค่ะ
ค่ะคุณผู้ชมและนี่นะคะก็คือกิจกรรมทั้งหมดนะคะที่เดียแล้วก็พี่กุ๊กกิ๊กนะคะ ได้มาร่วมกันทำที่บ้านน้ำตาจังหวัดอุตรดิตถ์ค่ะสำหรับวันนี้เราสองคนไปแล้วนะคะ เจอกันครั้งหน้าสวัสดีค่ะ
เป็นอย่างไรกันบ้างคะท่านผู้ชมกับเรื่องราวต่างๆ ที่ได้นำเสนอในวันนี้สำหรับท่านผู้ชมที่ติดตามนิตยสารธิดาแรงงาน ซึ่งตอนนี้ฉบับเดือนมิถุนายนได้มีวางแผงทั่วประเทศแล้วนะคะ ซึ่งเราได้รวบรวมเนื้อหาต่างๆ เพื่อสังคมคนทำงานไว้มากมายเลยอะค่ะสำหรับท่านผู้ชมจะติดตามชมรายการย้อนหลัง สามารถติดตามชมได้ที่ www.ntrmedia.com แล้วพบกันใหม่สัปดาห์หน้านะคะ สวัสดีค่ะ